Digital Citizenship นะ <coughs> หรือว่าพลเมืองดิจิทัลยุคใหม่คำว่าพลเมืองคำว่า citizenship เนี่ยใช้กับหลายคำ เช่น global citizen นะพลโลก พลเมืองโลกเนี่ย คือการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะเป็นพลเมืองของแต่ละประเทศแล้ว จะต้องเป็นพลเมืองของโลกด้วยสำหรับพลเมืองดิจิทัลนะ digital citizenship เนี่ยก็มีองค์ประกอบอยู่ 9 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือ digital access นะสิทธิเท่าเทียมกันในการใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะข้อต่อไปก็คือ digital commerce ซื้อขายออนไลน์แบบมีกติกานะฮะข้อต่อไป digital communication การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสมนะฮะอันนี้เป็นคือความเป็นพลเมืองดิจิทัลเนี่ยจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะเป็นเขาเรียกกฎกติกามารยาทนะฮะวัฒนธรรมของคนที่เป็นพลเมืองดิจิทัลยุคใหม่นะฮะข้อต่อไปคือ digital literacy หรือ digital fluency นะเรียนรู้ถ่ายทอดใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนะฮะปัจจุบันก็มีการวัดนะพยายามจะสร้างตัวชี้วัด digital literacy กันขึ้นมานะในบุคลากรองค์กรต่างๆ เพื่อที่จะให้มีบุคลากรเนี่ยมีความสามารถมีสมรรถนะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้ เพื่อทำให้องค์กรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีนั่นเองนะฮะ อันต่อไปคือ digital ethic นะฮะก็เป็นเขาเรียกจริยธรรมดิจิทัลนะฮะแล้วก็ digital law นะละเมิดสิทธิผิดกฎหมายนะ เดี๋ยวจะได้ลงรายละเอียดกันนะฮะใน digital ethic จริยธรรมดิจิทัลนะ digital law เราก็จะลงในรายละเอียดอยู่ประมาณ 2-3 ประเด็นนะ เช่นพรบคอมนะ แล้วก็ PDPA นะฮะ แล้วก็กฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทนะฮะแล้วก็ digital literacy เราก็จะลงรายละเอียดเล็กน้อยนะ ต่อไปก็คือ digital right and responsibility เนี่ยมีอิสระในการแสดงออกแต่ต้องรับผิดชอบถูกต้องทุกการกระทำนะ Digital Health and Wellness นะดูแลสุขภาพด้วยห่างไกลผลกระทบจากโลกดิจิทัลคือบางคนเล่นเยอะเกินไป จนสายตาเสีย หรืออยู่กับหน้าจอจนมากเกินไปจนเป็นเรียกว่าเสียสุขภาพนะเล่นเล่นในโลกดิจิตอลเกินไปจนสุขภาพมันเสียนะ ต่อไปอีกหัวข้อต่อไปก็คือ Digital Security นะระวังทุกการใช้งานมั่นใจปลอดภัย อันนี้ก็จะได้ลงรายละเอียดกันนะฮะเรื่องความปลอดภัย แนวทางการรักษาความปลอดภัยดิจิทัลนะ แน่นอนว่าไอสิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งหมดเราก็ต้องไป เรียนในส่วนของการรักษาความปลอดภัยด้วย เพราะว่าปัจจุบันพอเทคโนโลยีมันเจริญมากขึ้นเนี่ยด้านลบของมันก็ ถูกนำมาใช้เยอะนะฮะก็เกิดผลร้ายผลกระทบ นะฮะมากมายก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ป้องกันแก้ไขป้องปราม ไม่ให้มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะมันจะสูญเสีย นะฮะความสูญเสียนี่มีมูลค่าสูงนะฮะ อันนี้ก็คือการรักษาความปลอดภัยดิจิทัลนะฮะ ส่วนก็คือหัวข้อเหล่านี้เป็นคุณสมบัตินะเป็น elements หรือคุณสมบัติของ พลเมืองดิจิทัลยุคใหม่นะ เราก็ คาดหวังอะว่าคนที่ใช้ดิจิทัลเนี่ยคนที่เป็นพลเมืองดิจิทัลเนี่ยจะมีสิ่งเหล่านี้นะเป็นกฎกติกามารยาทวัฒนธรรมเนี่ย เพื่อจะไม่ทำให้การใช้งาน มันมีปัญหาหรือว่ามันผิดกฎหมายหรือว่ามันเป็นมีผลร้ายผลเสียผลกระทบนะต่อ สังคมนั่นเองนะฮะ ประเด็นต่างๆนี้เป็นหัวข้อที่จะควบคุมนะ รักษากฎกติกามารยาทไม่ให้เกิดผลเสียผลร้ายผลกระทบ ต่อสังคมแต่ว่าหลายๆหัวข้อยังไม่ได้เป็นกฎหมายนะฮะ กฎหมายใหม่เนี่ยต่อไปก็น่าจะนำสิ่งเหล่านี้ไป เขียนเป็นตัวบทกฎหมายใหม่ในการควบคุมพฤติกรรมของคนเล่นดิจิทัลเนี่ยนะฮะ อันต่อไปก็คือ Digital Fluency หรือ Digital Literacy นะฮะLiteracy คำเดียวเนี่ยเมื่อก่อนแปลว่าการรู้หนังสือนะ พอมา ดิจิทัลใส่ดิจิทัลเข้าไปมันก็กลายเป็นว่า เป็นศัพท์ที่ว่าเราต้องรู้ การเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะ เครื่องมืออุปกรณ์ เทคโนโลยีในปัจจุบันนะต้องรู้นะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ต โปรแกรมคอมพิวเตอร์การสื่อสารออนไลน์ ทำให้มาเอานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะการสื่อสารในการปฏิบัติงานการทำงานร่วมกันหรือใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานเนี่ยหรือทำงานในองค์กรให้ มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพความรู้พวกนี้เอาไปใช้ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิด ผลสัมฤทธิ์ ให้เกิดความเจริญขององค์กรนะ แล้วก็ทักษะนะฮะสำหรับแหล่งอ้างอิงเนี่ยเขาแบ่ง Digital Literacy เป็น 4 หัวข้อนะหัวข้อแรกได้แก่ Use นะ คนที่เป็นคนใช้ การ Peopleware นะครับแบ่งเป็น User กับ Programmer นะฮะ การใช้นี่คือ Use นะ ต้องทุกคนต้องเข้าใจการใช้นะฮะ ไม่ใช่ทุกคนคนที่มี digital literacy ต้องเข้าใจการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ อันที่สองคือเข้าใจ understand นะฮะ แล้วก็อันต่อไปก็คือ create นะสร้างเข้าใจแล้วก็สร้างนะ อันสุดท้ายคือ access เข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือมีหัวข้อเหล่านี้นะสำหรับแหล่งอ้างอิงเนี้ย เขาบอกเขากำหนดหัวข้อเนี้ย สี่องค์ประกอบในการ ของ digital literacy เนี่ยหรือความเข้าใจ ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะสี่ สำหรับแหล่งงานอื่นอื่นๆอาจจะแบ่งเป็นประเภทอื่นๆ ต่อไปต้องศึกษาต่อไปนะ